สำนักงานสลากฝากบอกโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สำนักงานสลากฝากบอกตอน สสร.สนับสนุนงบประมาณแก่นักเรียนด้อยโอกาสที่สุพรรณบุรี สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนับสนุนงบประมาณให้แก่โรงเรียนสุพรรณบุรีปัญญานุกูล เพื่อจัดทำสนามเด็กเล่น และจัดหาสื่อเพื่อพัฒนาการการศึกษาของนักเรียน ซึ่งโรงเรียนนี้ได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดการศึกษาสำหรับบุคคลที่ด้อยโอกาส
สำหรับเด็กๆของเรานะคะในปีการศึกษานี้มีนักเรียนทั้งสิ้น 506 คน แล้วเด็กของเราก็อยู่ประจำกินนอนที่โรงเรียน โดยเรามีหอพักทั้งหมด 9 หอพักนะคะ เป็นหอพักชาย 5 หอพัก หอพักหญิง 4 หอพัก คุณครูของเราก็ต้อง ดูแลเด็กๆตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ คือตั้งแต่ ตื่นนอนมาเราก็จะฝึกเด็กในเรื่องของการเก็บที่นอน แล้วก็จะมีกิจวัตรประจำวันต่างๆ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะ เด็กๆที่เข้ามาเรียนที่โรงเรียนของเรานะคะ ก็ จะมี สภาพความพิการที่แตกต่างกันนะคะ เราก็ จะเน้นในการฝึกให้เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด ปัญหาแรกที่เราเข้ามาทีแรกเด็กๆเข้ามาทีแรกก็จะเป็น อย่างเช่นระบบการขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องช่วยเหลือเด็กๆของเรา แล้วก็ การรับประทานอาหาร การแต่งตัวอะไร โรงเรียนของเราก็จะฝึกเด็กไป จนเขาสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วเราก็จะฝึกอาชีพเล็กๆน้อยๆ ให้เด็กๆ เพื่อที่เขาจะสามารถนำกลับไปใช้เมื่อจบการศึกษาไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นภาระกับครอบครัวแล้วก็สังคมเท่าที่ควร ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้มาจัดกิจกรรมโดยการ มอบสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อสื่อการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก สำหรับเงินจำนวนนี้ เราก็จะนำมา จัดทำสนามเด็กเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นเครื่องเล่น 1 ชิ้น แล้วก็ ส่วนที่เหลือเราก็จะไปจัดหาสื่อให้เหมาะกับเด็กของเราต่อไปนะคะ
เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลาก3ตัวตรงๆน้องเลย
เลขแล้วมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลข
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม